สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้จะมารีวิว Battleforce นะครับ ซึ่งเป็นกล่องที่เรียกว่าโคตรคุ้มของปีฮะ คนที่เล่น Warhammer มาจะรู้ว่าทุกปลายปีจะมีกล่องที่เรียกว่ากล่องคริสต์มาสก็คือ Battleforce เนี่ยนะครับ เป็นการจัดโมเดลมาให้คุ้มค่าในกล่องกล่องเดียว ซึ่งไอ้กล่องพวกนี้เนี่ย เนื่องจากมันคุ้มทั้งราคาและแต้มที่ได้ จึงทำให้ความต้องการมันสูงมากๆ แต่ผลิตมาน้อย นั่นคือ demand เยอะกว่า supply แล้วมันจะหมดอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าใครฟังแล้วอยากได้ รีบสั่งจองทางเพจที่คุณรู้จักได้เลยครับ ร้านไหนคุณซื้อประจำก็สั่งเขาได้เลยครับ มา เริ่มที่กล่องแรกครับผม Battleforce Krieg Siege Platoon ครับ กล่องนี้คุ้มอยู่แล้วนะครับ เรื่องของตัวโมเดลและของที่ให้มาจุดตัดสินเดียวที่ว่าควรซื้อกล่องนี้หรือไม่คือ คุณอยากเล่น Krieg หรือเปล่า ถ้าคุณอยากเล่น Krieg นี่คือกล่องที่คุณไม่ควรพลาด มันให้คุ้มอ่ะ ป้อมปืนสองอันมีตัว leader เอยมีฐาน Krieg มหาศาล คุ้มค่าทุกโมเดลที่ให้มาครับผมดังนั้น ถ้าอยากเล่น Krieg ซื้อไปเลยกล่องนี้ แต่ถ้าไม่ได้เล่น Krieg ข้ามนะครับ กล่องนี้ไปง่ายๆเนี่ยแหละ กล่องถัดมาครับผม Hellforge Warband กล่องนี้เนี่ย มันมีตัวตัดสินที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นอยู่สองตัวคือตัวของ Lord Discordant ครับเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ Venom Caller กับตัวของ Obliterator ครับ โมเดลพวกนี้เนี่ย เป็นโมเดลที่กล่องรวมมีน้อยมากนะ นานๆเห็นกล่องรวมที่มีตัวพวกนี้สักทีครับ ก็เลยมองว่าถ้าเกิดคุณอยากได้สามตัวเนี่ย กล่องนี้คุ้มค่อนข้างคุ้มเลยแหละ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้สามตัวเนี้ย ไอ้กล่องนี้จะแบบก้ำกึ่งอ่ะ มันจะว่าคุ้มก็ไม่ได้ ไม่คุ้มก็ไม่เชิง แต่เอาเป็นว่าตัว verdict นะ ตัวตัดสินเลยนะ ถ้าคุณได้สามตัวนี้ รวมถึงตัวหัวหน้า Lord Discordant แล้วเนี่ย นี่กล่องนี้คุ้มมากนะครับ ถ้าให้คะแนนจริง สมมติว่าเอาแบบว่าอยากได้ทุกอย่างในกล่องนี้นะเก้าเต็มสิบก็ผมค่อนข้างคุ้มเลย ได้ Havoc สิบเออห้าตัว แล้วก็ได้ Legionnaire สิบตัวผม ได้ Rhino ด้วย Rhino ใช้บ่อยนะ พวก Chaos Space Marine นะมันใช้ขนคนประจำเลย เพราะงั้นก็เป็นกล่องที่คุ้มอะถ้าอยากเล่นฝั่งของ Chaos Space Marine นะ กล่องถัดไปครับผม Beast Brow Warband ของ Emperor Children กล่องนี้นะครับ บอกเลยว่า ถ้าคุณเริ่มเล่น Emperor Children นะครับ ผมอยากบอกว่า คุ้มกว่า Army Box อีก ใช้คำนี้เลยดีกว่าทำไมอ่ะ คุณ Fulgrim ก็ล่อไปหกพันแล้วป่ะ ผมจำราคาเต็มๆไม่ได้ Fulgrim อ่ะ แล้วคุณได้ตัวของ Noise Marine มาหกตัว อย่างคุ้มเลยนะ แล้วมีตัวนักดาบอีกจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ เออ Fulgrim Forest Blade เนี่ย มันของคุ้มอ่ะ อยากเล่น Emperor Children แล้วเพิ่งมาเปิดทัพใหม่ กล่องนี้คือบอกเลยว่า คุ้มจัดๆ แค่ Fulgrim มาก็คุ้มแล้วจริงๆ Fulgrim บอก Noise Marine เนี่ยคือคุ้มค่ากล่องแล้วที่เหลือคือแถม Forest Blade เนี่ย ผมว่า ใครที่แบบเล็ง Emperor Children อยู่ยังไม่ได้ซื้อ Army Box อะครับ ไอ้กล่องเนี้ยอย่าพลาดนะ บอกเลย มันเหมือนกับกล่องของเมื่อก่อนจะมีกล่องของ Magnus กล่องของ Ungron กล่องของ Mortarion นะครับ มันคุ้มแบบสามกล่องนั่นน่ะ นี่คือกล่องที่สี่ของของเทพนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ไม่เอานะรัก ไม่เอานะปารัก คุณไม่ควรทำอะไรเพี้ยนๆอย่างกัน ฮัลโหลครับ ที่ร้านใช่ไหมครับ ผมขอสั่งกล่องนี้หน่อยได้ไหมครับ หยุดเลยเดี๋ยวนี้นะครับ โอเค มันคุ้มจริง คือไม่เคยไม่ได้เล่น Emperor Children นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเปิดทัพเนี่ย กล่องนี้คือเห็นแล้วแบบ โอ้ องค์เทพสลันเนี่ยจะเข้าตัวครับผม ตามนี้นะครับ กล่องนี้ ดีครับผม ผมให้ความคุ้มเนี่ยสิบเต็มสิบถ้าอยากเล่น Emperor Children นะ กล่องถัดไปครับผม Catonian Prospect ของฝั่ง League of Votann ต้องยอมรับเพราะว่าผมไม่ค่อยคุ้นชินกับ League of Votann เท่าไหร่ แต่โมเดลที่ให้มามันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยคันหนึ่ง ผมเคยสู้กับ Votann ครั้งนึงอะไอ้รถคันใหญ่มันเก่งมาก แต่คันเล็กผมไม่แน่ใจครับผม ผมว่าความคุ้มค่าด้านโมเดลโอเค แล้วก็มันมีอะไรนะ Vokin Thunderkin with Iron Kin Assistant T C O G Drone C O G Drone ตัวไหนวะหนึ่งนี่ป่ะสองสามเออ ตอบยากครับ Votann เพราะงั้นกรณีผมขอให้คะแนนแบบ ไม่รู้ทับสิบนะฮะ คือไม่มีข้อมูลอะพูดไปก็แตก โอเคป่ะ ถ้าใครไปเล่น Votann แล้วมีความรู้ฝากบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ จะได้บอกคนอื่นถูกว่าเอ้ย Votann ของนี้ต้องซื้อนะ ถัดไปครับผม Iron Halo Strike Force ผมบอกคุณอะไรอย่างงี้เอาว่า ไอ้กล่องนี้ยังไงก็หมด คุณดูนี่นะ Redemptor Dreadnought กับ Veritas Dreadnought อะสองตัว แต่แต่หกพันเลยนะ คุณได้ Company Hero อะหนึ่งกองอะแล้วคุณได้ Sternguard หนึ่งกอง ได้ Hellbuster อีกห้าตัว คุ้มจัดจัดที่สำคัญไปเล่นกับ Dark Angel ก็ได้ เล่นกับ Ultramarine ก็ได้ เล่นกับอะไรกัน Raven Guard ยังได้เลยมั้ง เออ ไปฝั่งของไอ Iron Hands ก็ได้ครับผม ไปได้ทุกบ้านอ่ะ ของมันเป็นของกลางครับ ไม่ใช่โดนยึดทรัพย์นะ คือมันเป็นบ้านกลางอ่ะ ไปบ้านไหนก็ได้ ความยืดหยุ่นของนี้สูงมาก ถ้าคุณเล่น Space Marine แล้วคุณคิดว่า เฮ้ยจะอยากเล่นบ้านนู้นบ้านนี้ อยากย้ายไปอยู่ Dark Angel บ้าง Ultramarine บ้าง กล่องนี้เลย The best เอาจากใจนะ มันคุ้มกว่ากล่อง Crux Terminatus ที่เป็นกล่อง Terminator อีก ถ้าเอาความยืดหยุ่น แต่กล่อง Terminator ที่ผมบอกอ่ะ มันดีตรงที่ว่ามันเหมาะคนชอบ Termi ชอบ Termi จ๋าๆกล่องนั้นคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดคุณชอบยืดหยุ่นไปได้หลายทัพจัดได้หลายแบบเนี่ยไอ้กล่องนี้คุ้ม แยกกันนะ แยกกันแยกกัน แต่คุ้มไหมคราวนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ถ้าคุณชอบแบบยืดหยุ่นแล้วไปได้หลายที ผมว่าถ้าเกิดเอาจริงๆคุณเริ่มเล่นใหม่อยากเล่น Space Marine น่ะสองกล่องยังไหวอ่ะ เพราะว่าคุณมี Redemptor สองตัวมี Veritas สองตัว มันไปได้หมดอยู่แล้วอ่ะ คุ้มมากครับกล่องนี้ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล คืออยากจะถามว่ายัง pre ทันไหมครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอเลิกอย่าเล่นมุกแบบนี้ไม่ดีไม่ดี ถัดไปครับ Battleforce Farsight Carnage ก็คือกล่องของ Farsight ครับ ท้าวอ่ะ ผมอยากจัดมาอยู่ไฟลัมเดียวกับตัวของเอ่ออะไรนะ League of Votann อะ ความรู้ไม่มีอะ แต่มันได้ Farsight ไง คือกล่องที่มี Farsight เหรอ อืม มันน่าจะคุ้มตรงนี้มากกว่าผมว่านะ Farsight มันไม่แพงมากเท่าไหร่อ่ะ ไหนได้อะไรบ้าง Farsight แล้วก็ Broadside Battlesuit เนี่ย Crisis Battlesuit มันก็ดีนะฮะ แต่ถามว่ามันคุ้มขนาดนั้นไหมเหรอ ผมว่า จากใจอ่ะ ผมรู้สึกว่าไอ้กล่องของ ข้าวปีที่แล้วคุ้มกว่า รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ถามว่ามันดีไหมก็ดีแหละ Battleforge ก็คุ้มแต่มันดูความคุ้มมันสู้เจ้าอื่นไม่ได้อะไอ้วนๆมันคุ้มกว่าหลายหลายบ้านเลย ถัดมาครับ Battleforge Crusher Stampede กล่องไคจู Screamer Killer Haruspex Tyrannofex ไอ้นี่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวดูหน่อยชื่ออะไรนะ อ่า นิโรนิโรไทแลนด์ตัวนี้ Tyrannofex Tervigon เหรอ นี่ป่ะ เอามารีเซปเตอร์ เออ ไม่คุ้มทุกตัว ไอ้กล่องเนี้ยนะสองตัวเนี้ย บวกกับไอ้นี่สักตัวนะ คุ้มค่ากล่องที่เหลือแถม นี่คือโคตรคุ้มเหมือนกัน ให้ผมสรุปนะครับสมมติว่าผมซื้อกล่องพวกนี้ได้เลยนะ วันผมซื้อแน่ๆนะผมอยากเล่นทับนี้นะ Tyranid คุ้มมากๆ Farsight เนี่ยอยู่ที่ว่าอยากเล่นสาย Farsight หรือเปล่า Iron Halo Strike Force โคตรคุ้มเลยโคตรมุจะจัดคุ้มโคตรฮัลโหลครับ อย่าพึ่ง League of Votann ไม่มีความรู้ขอข้ามนะฮะ Fulgrim คุ้มมากครับฮัลโหลครับ เออ ตอนนี้พอเล่นไม่เลิก Hellforge Warband โอเค พอได้ Krieg ครับ อยู่ที่ว่าคุณชอบเล่น Krieg หรือเปล่านะครับ ก็ตามนี้ ตอนท้ายคลิปครับ เราจะมี Battleforge ที่ผมเห็นใน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะ ใครที่อยากเล่นทัพอื่น ผมจะส่งลิงก์ของไอ้ Battleforge Grey Knight กับตัวของ Necron เอาไว้ ไอ้นั่นสองกล่องนั้นคุ้ม ถ้าสนใจกดซื้อได้ในลิงก์ท้ายคลิปนะครับ นั่นคือของปีที่แล้วนะ ส่วนคลิปนี้ครับ ก็สรุปแต่ละกล่องให้แล้ว ใครมีความเห็นยังไง พูดได้ในช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ brother.